ถัดมานะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งมุมมองนะคะจากผู้บริหารบริษัทข้ามชาติที่ชื่อว่า SODEXO ประเทศไทยค่ะ ซึ่งผู้บริหารก็ออกมาให้ความสำคัญถึงเรื่องการจัดการคุณภาพชีวิตของบุคลากรและก็องค์กรแบบครบวงจร พร้อมกับมีคำแนะนำเรื่องกลยุทธ์ที่จะผลักดันให้ธุรกิจเติบโต ประเด็นสำคัญในฐานะที่เป็นบริษัทข้ามชาติ ก็คือการเลือกมองหาโอกาสและการเข้ามาลงทุนในประเทศไทย มุมมองจะเป็นอย่างไรมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวพาติดตามพร้อมกันผ่าน Business Report ค่ะ
กลยุทธ์คือเราเริ่มต้นกับระดับ top เพื่อสร้างชื่อที่ดี แล้วตอนนี้เราไปอยู่ในโรงพยาบาลที่เป็นแบบ เราเรียกว่า tier 2ที่เป็นกลุ่มที่ 2 ที่เป็นไม่ได้เป็นแบบ A บวกอาจจะเป็น B บวกหรือ A อันนี้เรา ไปจับตลาดนี้นะอันนี้เริ่มต้นกับโรงพยาบาลปุ๊บ เราถือว่า เราไปจับกลุ่มธุรกิจที่ยังมี การเติบโตในประเทศไทยผมยกตัวอย่างคืออุตสาหกรรมก็ ถึง <coughs> แม้ว่าอาจจะช้าลง แต่ว่ายังมีโรงงานที่เปิดอยู่เรื่อยๆในประเทศไทย ผมมาจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสคือมีแค่ การพูดถึงว่ามีโรงงานที่ปิดปิดปิดเรื่อยๆในยุโรปก็เป็นแนวโน้มอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เมื่อปิดแล้วปุ๊บไปเปิดใหม่ในเอเชีย ซึ่งในภาค ในประเทศไทยเอง ก็ยังมีการลงทุนในภาคอุตสาหกรรม ก็เลยเราคิดว่าเป็นธุรกิจที่ดี ปีที่แล้วก็ SODEXO ก็ไป approach กับ อมตะ Corporation แล้วก็เราไปสร้าง joint venture เพราะเราถือว่าถ้าเราเป็น partner ถ้าเราทำธุรกิจด้วยกัน ก็เราโอกาสที่จะเติบโตก็จะเร็วขึ้นนะครับ ก็เลยเราไปตั้งบริษัทใหม่ที่เราเรียกว่า SODEXO Amata Services เพื่อไป บุกตลาดของโรงงานที่อยู่ในนิคมอมตะนครกับอมตะซิตี้
อ๋อเข้าไปอยู่ในนั้นเลย
เราไปอยู่ในนั้นเลย แล้วก็เราเป็น partner เราเป็น JV partner กับ SODEXO SODEXO ประเทศไทยถือหุ้น 60%แล้วก็อมตะก็ถือหุ้น 40%ของ JV นั้น แล้วก็ JV SODEXO อมตะของเราก็ ไปส่งพนักงานถึงว่าเป็นช่าง เป็นแม่บ้าน เป็นรป.ประจำในโรงงานที่อยู่ในนิคม
คือครอบคลุมทุกอย่าง
ครับ
ทุกอย่างเกี่ยวกับในนิคมอุตสาหกรรมของกลุ่มอมตะ
ของกลุ่มอมตะนะครับก็เลยคิดว่าเป็น business model ที่ดี เพราะว่าทุกโรงงานที่อยู่ในนั้น คือต้องการช่าง ต้องการแม่บ้าน ต้องการรป.นะครับก็เลยเราคิดว่าเออนี่เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ ทีมของ SODEXO ก็อยู่ในตึกเดียวกันกับอมตะ Corporation ไปใน 10 นาทีเราสามารถที่จะส่ง พนักงานหรือส่งผู้บริหารของเราไปพบกับลูกค้าได้ กรณีฉุกเฉินหรืออะไรก็เราดูแลได้ เพราะเราอยู่ที่นั่นแล้วก็เรา partner กับอมตะอมตะก็ขายที่ดิน ให้ลูกค้า แล้วหลังจากนั้นคือลูกค้าเขาอยู่ที่นั่นตลอดคือต้องมีความสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อ
ต้องมีบริการที่ดีไม่งั้นก็เป็นชื่อของ SODEXO เป็นชื่อของอมตะที่จะอยู่ในนั้นพร้อมกัน
อืม
ก็เลยเราถือว่าอันนี้ในกลยุทธ์ของเราคือโอเคเราสร้างชื่อในโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับ เกรด A ตอนนี้เราไปโรงพยาบาลอีกระดับหนึ่ง
อืม เรา top down ลงมาจาก
drop down ลงมา
high-end ลงมา tier 2
ครับ
เพื่อสร้างชื่อแล้วนี้เราก็แยกออกมาอีกเพื่อที่มาอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับแล้วตอนนี้นิคมอุตสาหกรรมเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ธุรกิจหนึ่งที่เราคิดว่ายังมีทำได้ดีในประเทศไทยคือกลุ่มของโรงแรม
ครับ
ธุรกิจท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยตอนนี้เราไป เราให้บริการกับโรงแรมที่จะ outsource ตั้งแม่บ้านช่างรป.อันนี้เราทำงานกับเครือของโรงพยาบาลของโรงแรม Holiday Inn Express
อืม
เขามี3สาขาในประเทศไทยถ้าสังเกตถ้าไปแขกที่ไปในพักในโรงแรมนี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่าพนักงานก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงแรม
ครับ
แต่ว่าเป็นพนักงานของ SODEXO ที่อยู่ประจำที่นั่น
อืม